สวัสดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มีข่าวนะครับ นายพลมาเอง นายพลของกองทัพอิสราเอล เข้าประเมินสถานการณ์และให้ขวัญกำลังใจต่อทหารอิสราเอลในพื้นที่แนวหน้าการรบในฉนวน Gaza และกองทัพอิสราเอลเผยปลิดชีพแกนนำทหารคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวน Gaza หลายคน ดับสยองไปเกิดใหม่เรียบร้อย และมาจากไหนอีก กองทัพอิสราเอลสกัดโดรนที่ขนอาวุธมาจากประเทศอียิปต์เพื่อที่จะนำเข้าสู่ประเทศอิสราเอล ถูกกองทัพอิสราเอลสกัดได้และยึดอาวุธได้เรียบร้อย เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีข่าวรายงานว่าได้มีข่าวสารสงครามการสู้รบระหว่างกองทัพอิสราเอลและกลุ่มก่อการร้ายฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน houthi และพันธมิตรหลายเหตุการณ์ด้วยกันนะครับ โดยเหตุการณ์แรกเป็นเหตุการณ์ที่กองทัพอิสราเอลนะครับยังคงต่อสู้กับกลุ่มก่อการร้ายที่เป็นศัตรูของประเทศอิสราเอลอย่างต่อเนื่องทั้งฮามาสฮิซบอลเลาะห์อิหร่าน houthi และพันธมิตรก็โดนอิสราเอลมาหมดแล้วนะครับเพื่อกำจัดภัยคุกคามจากกลุ่มก่อการร้ายเหล่านั้นให้สิ้นซากไม่ให้มาโจมตีประเทศอิสราเอลให้ได้ต่อไปโดยฉากการสู้รบแรกนี้เป็นเหตุการณ์ที่นายพลอิสราเอลนะครับออกมาลงพื้นที่เองเลยนะครับพี่น้องที่มาติดตามสถานการณ์ประเมินสถานการณ์และให้ขวัญกำลังใจต่อทหารอิสราเอลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่แนวหน้าการรบในฉนวน Gaza นะครับที่ข่าวได้ระบุไว้ว่าพลตรีเอียลชามีนะครับเสนาธิการทหารบกของอิสราเอลได้ทำการประเมินสถานการณ์และลงพื้นที่ในเมืองซาจายะในฉนวน Gaza นะครับร่วมกับพลตรียานิบอาซอผู้บัญชาการกองบัญชาการภาคใต้และพลตรีเยฮูดาวัตผู้บัญชาการกองพลที่สองห้าสองของอิสราเอลรวมถึงพลจัตวาเยฮูดาวัตนะครับและผู้บังคับบัญชาคนอื่นๆเข้ามาลงพื้นที่ร่วมกันซึ่งในระหว่างที่ติดตามสถานการณ์ในพื้นที่เสนาธิการทหารบกของอิสราเอลได้พูดคุยกับหน่วยกองพลสำรองที่สิบหกนะครับที่ปฏิบัติการในพื้นที่และความซาบซึ้งอย่างยิ่งต่อกองกำลังในพื้นที่ที่ให้คำปราศัยนะครับต่อทหารอิสราเอลในพื้นที่ที่เป็นการกล่าวขอบคุณทหารอิสราเอลนะครับในพื้นที่ที่ปฏิบัติงานอย่างเข้มแข็งนะครับและพร้อมสำหรับทุกภารกิจและทุกการเรียกร้องและทุกการสั่งการนะครับและนอกจากนี้ระหว่างการเยี่ยมเยียนเสนาธิการทหารบกของอิสราเอลได้อนุมัติแผนปฏิบัติการสำหรับดำเนินการต่อไปในการสู้รบทั้งภาคพื้นดินนะครับและการเรียกร้องการโจมตีทางอากาศนะครับซึ่งจากคำพูดของเสนาธิการทหารบกของอิสราเอลพลตรีเอลซามีระบุว่ากองทัพอิสราเอลจะยังคงปฏิบัติการในลักษณะเหมือนรัฐและจะไม่อนุญาตให้เกิดข้อโต้แย้งแทรกซึมเข้ามาภายในกองทัพและทหารสำรองมีสิทธิแสดงความเห็นในฐานะพลเมืองเกี่ยวกับประเด็นใดๆก็ได้เมื่อไม่ได้ประจำการอยู่ในกองทัพสำรองในลักษณะที่เป็นประชาธิปไตยซึ่งระบุเพิ่มเติมว่ามีช่องทางและสถานที่เพียงพอสำหรับการประท้วงทางการเมืองความพยายามที่จะลากกองทัพอิสราเอลเข้ามารวมถึงการพูดในฐานะของกลุ่มในนามของหน่วยทหารถือเป็นสิ่งที่ยอมรับไม่ได้และเราจะไม่อนุญาตให้เกิดขึ้น และกองทัพอิสราเอลครับได้ให้ความสำคัญและชื่นชมกำลังพลสำรองของตนกองกำลังป้องกันอิสราเอลประกอบด้วยผู้คนและความคิดเห็นที่หลากหลายซึ่งทำงานร่วมกันเพื่อบรรลุภารกิจและความปลอดภัยและกองทัพอิสราเอลกำลังทำสงครามหลายภาคส่วนและทำหน้าที่เพียงเพื่อเหตุผลทางธุรกิจและวิชาชีพเท่านั้นเป้าหมายในการสู้รบในฉนวน Gaza คือการปกป้องรัฐการส่งตัวประกันกลับและการเอาชนะกลุ่มฮามาสชาวอิสราเอลทั้งหมดขอแสดงความนับถือท่านเราอยู่ในสงครามอันเป็นชะตากรรมเพื่อกำหนดอนาคตของเราและเราจะต้องชนะนายพลเสนาธิการทหารอิสราเอลกล่าวนะครับในคำปราศัยในระหว่างที่เยี่ยมเยียนทหารอิสราเอลและประเมินสถานการณ์ในแนวหน้านะครับในพื้นที่ฉนวน Gaza นะครับเพื่อให้ขวัญกำลังใจและช่วยกันประเมินสถานการณ์เพื่อที่จะดำเนินการสู้รบกับกลุ่มก่อการร้ายฮามาสในฉนวน Gaza ในรูปแบบใดต่อไปนะครับและข่าวต่อมานะครับเป็นข่าวที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าได้สามารถกำจัดสมาชิกคนสำคัญของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสได้หลายคนนะครับที่เป็นระดับผู้บัญชาการทหารรวมถึงแกนนำทางทหารหลายคนนะครับที่กองทัพอิสราเอลรวมถึงหน่วยซินเบตของอิสราเอลได้ประกาศว่าการโจมตีทางอากาศในเมือง Gaza ในช่วงวันที่ผ่านมานั้นได้สังหารผู้บัญชาการกองพันเซจาอิยาของกลุ่มก่อการร้ายฮามาสล่าสุดโดยปัจจุบันนะครับมูฮัมหมัดอันอัตลาเป็นผู้บัญชาการกองพันเซจาอิยาคนที่ห้าที่เสียชีวิตจากการโจมตีทางอากาศของกองทัพอิสราเอลในช่วงสงครามนะครับตามที่กองทัพอิสราเอลระบุว่าในช่วงสงครามอัตลานะครับเป็นหัวหน้ากองร้อยสนับสนุนการรบของกองพันเชจาอิยาโดยเขาเป็นผู้รับผิดชอบในการจัดหาอาวุธให้กับผู้ก่อการร้ายในกองพันเพื่อใช้โจมตีก่อการร้ายต่อพลเรือนอิสราเอลและทหารของกองทัพอิสราเอลนะครับซึ่งอัตลาได้เข้ามาแทนที่ไฮลัมคาอิลในตำแหน่งหัวหน้ากองพันเชจาอิยานะครับหลังจากคนหลังถูกสังหารในการโจมตีทางอากาศของอิสราเอลเมื่อวันที่เก้าเมษายนที่ผ่านมาโดยจามิลโอมาจามิลวาเดียอดีตผู้บัญชาการกองพลคาลิลถูกสังหารในเดือนมีนาคมนะครับโดยวาเดียเข้ารับตำแหน่งผู้นำของกองพันนะครับหลังจากอดีตผู้บัญชาการกองพันถูกสังหารในเดือนธันวาคมที่ผ่านมาและเมื่อวันที่สองธันวาคมปีสองพันยี่สิบสามกองทัพอิสราเอลได้สังหารวิสซัมฟาฮัดนะครับผู้บังคับบัญชาหรือผู้บัญชาการกองพันเชจายาและหนึ่งสัปดาห์ต่อมาสังหารเอมัดคาลิกาผู้ที่มาแทนที่เขาว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งการโจมตีที่เกิดขึ้นนั้นเมื่อช่วงวันที่ผ่านมานะครับของจ้านเชจายาของเมือง Gaza นะครับซึ่งส่งผลให้อัจจานะครับเสียชีวิตกองทัพอิสราเอลระบุว่าได้ดำเนินการบางอย่างเพื่อบรรเทาอันตรายต่อพลเรือนแล้วนะครับหรือประกาศการให้พลเรือนออกจากพื้นที่ก่อนที่จะโจมตีฐานที่มั่นของฮามาสเหล่านี้ได้นำมาสู่การโจมตีทางอากาศปลิดชีพเขาจนดับสยองคาฐานที่มั่นไปในที่สุดนะครับไปเกิดใหม่รายงานตัวกับมัจจุราชหรือยมบาลในนรกต่อไปจากผลกรรมที่ตามสนองพวกเขาเองที่มาทำร้ายประเทศอิสราเอลก่อนช่วยไม่ได้สุดท้ายมาทุกแก่ท่านทุกนั้นก็ถึงตัวแบบนี้นี่เองกลายเป็นเศษปุ๋ยในพื้นที่ของฉนวน Gaza ต่อไป และข่าวสุดท้ายนะครับเป็นเหตุการณ์ที่ระบุว่ากองทัพอิสราเอลได้สกัดโดรนจากอียิปต์อีกแล้วนะครับพี่น้องไม่รู้ว่าอียิปต์จะขนอะไรมานักหนานะครับที่ขนอาวุธผ่านโดรนข้ามพรมแดนของอียิปต์เข้าสู่พื้นที่ของประเทศอิสราเอลทางตอนใต้ของอิสราเอลนะครับที่มีการขนอาวุธผ่านโดรนที่มีทั้งปืน เอ็ม สิบหก และอีกหลายชนิดนะครับที่กองทัพอิสราเอลเผยแพร่ภาพนิ่งไว้นะครับรวมถึงเครื่องกระสุนบางส่วนด้วยนะครับที่ข่าวนี้ได้รายงานไว้ว่ากองทัพอิสราเอลนะครับระบุว่าสามารถขัดขวางความพยายามลักลอบขนปืนไรเฟิลจู่โจมสี่กระบอกจากอียิปต์ที่กำลังจะขนเข้าสู่อิสราเอลนะครับเมื่อช่วงเช้าของวันที่ผ่านมาโดยการขนแบบใช้โดรนขนเข้ามานะครับซึ่งโดรนขนอาวุธหนักขนาดนี้คาดว่าเป็นโดรนที่มีขนาดใหญ่อยู่พอสมควรนะครับพี่น้องที่อียิปต์พยายามแล้วพยายามอีกขนอาวุธเข้าสู่ประเทศอิสราเอลนะครับโดยโดรนดังกล่าวนั้นระบุว่ากำลังข้ามแดนจากอียิปต์ไปยังอิสราเอลก่อนที่จะถูกทหารยิงตกและส่งไปยังพื้นที่ดังกล่าวของอิสราเอลนะครับและเจ้าหน้าที่ได้ส่งมอบโดรนและอาวุธปืนให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจของอิสราเอลดำเนินการสอบสวนต่อไปว่าใครส่งมาให้ใครกันแน่นะครับเพราะว่าไม่ได้ส่งไปที่ฉนวน Gaza แต่ส่งมาที่ดินแดนของอิสราเอลนะครับซึ่งในช่วงไม่กี่เดือนที่ผ่านมามีความพยายามบ่อยครั้งเหลือเกินที่จะนำอาวุธและยาเสพติดข้ามพรมแดนจากอียิปต์นะครับโดยใช้โดรนเข้าสู่อิสราเอลและนอกจากนี้ยังมีความพยายามที่จะลักลอบขนยาเสพติดหรือของผิดกฎหมายนะครับที่คล้ายกันที่จะขนจากอียิปต์นะครับจะเข้าสู่อิสราเอลหรือเข้าสู่ฉนวน Gaza โดยการใช้โดรนอีกด้วยนะครับตามการรายงานของกองทัพอิสราเอลรายงานไว้นะครับพี่น้องแต่โชคดีที่กองทัพอิสราเอลรอบคอบนะครับที่สามารถสกัดโดรนได้ทั้งหมดทำให้อาวุธเหล่านี้ถ้าขนเข้ามาแล้วอาจจะมาทำร้ายประเทศอิสราเอลหรือประชาชนชาวอิสราเอลได้นะครับงานนี้กองทัพอิสราเอลจึงได้สกัดได้ไว้ก่อนนะครับเป็นการ save ชีวิตของประชาชนอิสราเอลหรือทหารอิสราเอลได้ด้วยนะครับก็ต้องคอยติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดกันต่อไปด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับวันนี้แอดมินขอจากลากันเพียงเท่านี้ถ้าพูดไปชัดพูดผิดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดข่าวสารดีว่าต่อไปขอบคุณมากครับ